สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปส่องโปรไฟล์นักเตะช้างศึกทีมชาติไทยในตำแหน่งฟูลแบ็กหรือปราการหลังด้านข้างในชุดทำศึก เอ เอฟ Mitsubishi Electric ครับปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผมเราไปลุยกันที่ฟูลแบ็กคนแรกของทัพช้างศึกกันเลยนะครับผม นั่นก็คือ ธีรทรบุญมาทัน หรือที่แฟนบอลชาวไทยเรียกกันติดปากว่าโกอุ้ม แบ็กซ้ายที่ถูกขยับมาเล่นเป็นกองกลางวัย สามสิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยเขาเริ่มอาชีพการค้าแข่งกับราชประชา เอฟ ซี ในปี สองพันแปด ต่อมาได้ย้ายไปสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันเก้า และเป็นส่วนสำคัญพาทีมยักษ์ใหญ่แห่งแดนอีสานกวาดความสำเร็จไปอย่างมากมาย หลังจากนั้นปี สองพันสิบหก เขาได้ย้ายทีมแบบช็อกแฟนบอลด้วยการย้ายข้ามฟากมาสู่อ้อมอกของคู่รักคู่แค้นตลอดกาลอย่าง muangthongunited ต่อมาในปี สองพันสิบแปด โกอุ้มได้ก้าวเข้าสู่การค้าแข้งในเวทีระดับเจลีกกับวิสเซลโกเบในแบบสัญญายืมตัว และในปี สองพันสิบเก้า กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในแบบยืมตัวเช่นเดียวกันก่อนที่จะถูกซื้อขาดไปในปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นก็ได้กลับมาเล่นในให้กับต้นสังกัดที่เจ้าตัวสร้างชื่อมาอีกครั้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยโกอุ้มนั้นลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว หกสิบหก นัด ทำไป ห้า ประตู กับอีก สิบห้า แอสซิสต์ ลงสนามในนามทัพช้างศึกเกมแรก ในนัดอุ่นเครื่องที่ชนะทีมชาติสิงคโปร์ เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ ในยุคของไบรอัน ร็อบสันเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย ในส่วนสถิติการลงเล่นในศึกไทยลีกในซีซั่นนี้ โกอุ้มลงเล่นให้กับทีมปราสาทสายฟ้าทั้งหมด สิบห้า นัด ลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ เก็บคลีนชีทที่ สี่ นัด ได้รับใบเหลืองไป หนึ่ง ใบ และได้รับแมนออฟเดอะแมตช์ไปทั้งหมด หนึ่ง เกมด้วยกัน ซึ่งจากฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ประกอบกับประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลระดับสูง และได้มีโอกาสคว้าแชมป์อาเซียนคัพมาแล้ว สอง สมัย ในปี สองพันสิบหก และสมัยล่าสุดของกัปตันทีมช้างศึกชุดนี้แล้วนั้น เชื่อได้เลยว่าเขาจะเป็นแม่ทัพสำคัญในการพาทีมช้างศึกป้องกันแชมป์ในรายการอาเซียนคัพปีนี้ได้อย่างแน่นอน ต่อมาเรามาดูที่ฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กทีมชาติไทยคนต่อไปกันเลยนะครับผมนั่นก็คือศศลักษณ์ไหประโคนหรือเจ้าพีแบ็กซ้ายตัวสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบหก ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจ้าพีนั้นเริ่มการค้าแข้งจากการเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของแบงคอกยูไนเต็ดต่อมาได้ย้ายทีมไปอยู่กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้ย้ายไปเล่นในศึกเคลีกเกาหลีใต้กับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่จะหมดสัญญาแล้วกลับมาค้าแข้งให้กับทีมปราสาทสายฟ้าอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน โดยเขาเคยลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สิบห้า นัด ลงเล่นให้กับทัพช้างศึกเกมแรกในนัดที่พบกับทีมชาติจีน เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด ในยุคของมิโลวาน รายวัชเป็นกุนซือทีมชาติไทย พร้อมกับมีชื่อในทัวร์นาเมนต์สำคัญ อย่างเช่นชุดทำศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพเมื่อปี สองพันสิบแปด และศึกเอเชียนคัพปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย ส่วนสถิติการลงเล่นในศึกไทยลีกซีซั่นนี้ของเจ้าพี เล่นให้กับทีมปราสาทสายฟ้าคือการลงการเล่นทั้งหมด สิบสอง นัด แบ่งเป็นตัวจริง เก้า นัด สำรอง สาม นัด ทำไปสองแอสซิสต์ เก็บคลีนชีทได้ สาม นัด โดนใบเหลืองไป หนึ่ง ใบ และโดนใบแดง หนึ่ง ใบ ในเกมที่ต้นสังกัดบุกไปเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ได้ สาม ประตูต่อ สอง ถึงแม้ในนามทีมชาติเจ้าพีเองอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนัก แต่การที่เขามักจะมีชื่อติดทัพช้างศึกในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญตลอดในช่วงหลัง ทำให้เขามีโอกาสสัมผัสเกมระดับสูงมากมาย เชื่อได้เลยว่าเขาจะช่วยให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีได้อย่างแน่นอน เรามาดูฟูลแบ็กคนต่อไปกันเลยนะครับผมนั่นก็คือ สุพนันท์บุรีรัตน์หรือเจ้าเซฟ แบ็กขวาจอมบุกวัย ยี่สิบเก้า ปีจากการท่าเรือ เอฟ ซี เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับ เจ เอ็ม จี Academy ก่อนที่จะถูก Academy ของ muangthongunited ดึงตัวไปบ่มเพาะสกิลลูกหนังในปี สองพันสิบ ก่อนที่จะถูกปล่อยให้กับหลายสโมสรยืมตัวไป อาทิเช่น Air Force Central เอฟ ซี นครนายก เอฟ ซี จันทบุรี เอฟ ซี พี ที เอ็ม เอฟ ซี และพัทยายูไนเต็ด และได้รับสัญญาถาวรกับทีมโลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสมุทรปราการซิตี้ในเวลาต่อมา หลังจากนั้นต่อมาเจ้าเซฟก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกิเลนผยอง muangthongunited อีกครั้งหนึ่งด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่น หลังจากหมดสัญญายืมตัวเขาก็ได้ย้ายกลับไปช่วยทีมเขี้ยวสมุทรต้นสังกัดเดิมของเขาในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ในฤดูกาลปัจจุบัน โดยเจ้าเซฟลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว ห้า นัด ในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับเติร์กเมนิสถานและบาเรนเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ในศึก คิงส์คัพ ที่พบกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง และนัดล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเมียนมาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสถิติในการลงเล่นในศึกไทยลีกของเจ้าเซฟกับทีมสิงห์เจ้าท่าในซีซั่นนี้นั้น คือการลงสนามทั้งหมด สิบสี่ นัด เป็นตัวจริงทั้งหมด ทำไป หนึ่ง ประตู ในนัดที่ต้นสังกัดบุกเสมอกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ สอง ได้ใบเหลืองไปแล้ว สี่ ใบ และได้ใบแดงไปทั้งหมด หนึ่ง ใบ ในเกมที่ต้นสังกัดเปิดบ้านเสมอกับทรูแบงคอกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง พร้อมกับเก็บคลีนชีทในซีซั่นนี้ทั้งหมด สาม นัดด้วยกัน ถึงแม้ในประสบการณ์ระดับนานาชาติอาจจะยังน้อยไปสักหน่อยสำหรับเจ้าตัว แต่จากการที่เจ้าตัวลงเล่นในลีกสูงสุดมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั้น เชื่อว่าจะสามารถทำผลงานในศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน เรามาที่คนสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับผมนั่นก็คือฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์หรือเจ้านายแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบ กะรัตจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี โดยเจ้านายนั้นได้รับการฝึก skill ลูกหนังจากอะคาเดมี่ของชลบุรี ต่อมาเจ้าตัวได้ถูกสโมสรบ้านบึง เอฟ ซี ทีมในเครือข่ายอะคาเดมี่ของทัพฉลามชล ในระดับทีสามยืมตัวไปใช้งานด้วยระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะกลับมาสู่ต้นสังกัดเดิมพร้อมกับถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และยึดตัวจริงของทีมได้นะตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยเจ้านายลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สาม นัด นัดที่พบกับตรินิแดดแอนโตเบโกในศึก คิงส์คัพ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ในเกมอุ่นเครื่อง สอง นัดล่าสุดที่พบกับเมียนมาและไต้หวันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสถิติการลงเล่นในศึกไทยลีกซีซั่นนี้ให้กับทัพฉลามชลของเจ้านายนั้น ลงเล่นทั้งหมด สิบสาม นัด แบ่งเป็นตัวจริง สิบเอ็ด นัด สำรอง สอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตูในเกมที่ต้นสังกัดเปิดบ้านเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ กับอีก สอง แอสซิสต์พร้อมกับเก็บคลีนชีทไปได้ หก นัดด้วยกัน แถมเจ้าตัวในซีซั่นนี้ยังไม่เคยเสียใบเหลืองและใบแดงแม้แต่ใบเดียวเลย ถึงแม้เจ้านายเองจะยังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ประสบการณ์ระดับนานาชาติอาจจะยังน้อยไปสักหน่อย แต่เจ้าตัวก็มีชื่อติดทีมชาติไทยเสมอมาตั้งแต่ในยุคของอากิระนิชิโนะเป็นเฮดโค้ชที่ตัดสินใจเรียกดาวรุ่งรายนี้ไปทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศ ยู เอ อี ด้วย ถึงแม้จะไม่ได้ลงเล่นเลยก็ตาม แต่จากการที่เขามีโอกาสสัมผัสบรรยากาศทีมชาติบ่อยครั้ง ประกอบกับการที่เจ้าตัวลงเล่นในลีกสูงสุดมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั้น เชื่อว่าจะสามารถทำผลงานในศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้ได้ดีอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรไฟล์นักเตะช้างศึกทีมชาติไทย ในตำแหน่งฟูลแบ็กหรือปราการหลังด้านข้างในชุดทำศึก เอ เอฟ Mitsubishi Electric Cup นะครับผม เดี๋ยวผมขอฝากโปรแกรมทีมช้างศึกทีมชาติไทยในการเล่นในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้นะครับผม โดยทีมชาติไทยจะเจอกับบรูไนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลาทุ่มครึ่งนะครับผม แล้วก็จะเปิดบ้านเจอกับฟิลิปปินส์นะครับผมในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นบุกไปเยือนอินโดนีเซียนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เวลา สี่โมงครึ่งนะ แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะ เจอกับทีมชาติกัมพูชา วันที่ สอง มกราคม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่ในบ้านของเราเองนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้านั้นผมจะมาส่องนักเตะช้างศึกในตำแหน่งไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ